เบิ่งแน่ ข่อยสิเล่นน้ำแล้วนี่ มาเด้อ มาเด้อ มาแม่ ผู้ข่อยดูดลงมา
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย หลังจากคอยฝนมาหลายมื้อ แต่ก็ตกอยู่พี่น้อง แต่ตกแบบตกหยอกนะนะ ตกมาเย็บมาเย็บมาเย็บ บ่แฮง แฮงก็บ่เฮิง แล้วก็ไปพี่น้อง วันนี้ก็เลยจำเป็นต้องแต่งฝนเองเนาะ เพราะว่าฝนตกให้แบบบ่ทันใจพี่น้องเอ้ย กล้าตายเลยเนาะ แต่ก่อนสิไปเบิ่งกล้าไปเบิ่งบ่อแห่งกำเนิดน้ำเฮาก่อนที่เฮาแต่งฝนเนาะ นี่พี่น้อง บ่อนที่เฮาแต่งฝน คือน้ำหนองใหญ่เฮาพี่น้องเอ้ย เป็นหม่องซุบชีวิตกล้าเนาะ ต้องแต่งฝนเองก็ต้องมีบ่อน้ำใหญ่นี่แหละพี่น้อง คันดำนาก็ดำแล้วหมดท่ง บ่อตัวนี้เนาะ หรือว่าสานี่ บ่ไหวพี่น้อง ถ้าฝนบ่ไหว ตกมาก็ตกมาพอเหยาะๆแยะๆ บ่พอได้หลาย กล้าเฮาตายจนสิหมดนะ เหี่ยวนะ บ่ได้ตายแต่มันเหี่ยว เฮาก็เลยจำเป็นต้องแต่งฝนเอง สังเกตเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง บ่มีวี่แววเลยว่าฝนสิมาให้เฮาเนาะ เหลียวหาขี้เมฆแทบบ่มี ถ้าแล้วถ้าอีก ปีนี้สงสัยสิแล้งพี่น้องเอ้ย จนได้แต่งฝนเอง กำลังเริ่มต้นพี่น้อง จูบใส่ทั้งหมดห้าตา ห้าตาก็น่าสิใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมง ประมาณ 2 ทุ่มพู้นแหละ น่าสิเต็มเนาะ เพราะว่าแห้งอีหลีหลอ จนดินแตกหมดเลย นี่แน่พี่น้อง จนตาย หว่านซุยหว่านปุ๋ยใส่บ่ว่า ฝนบ่ตกมันโลดตายหมด
เย่เย่ ฝนตก
สิเอาใส่จักตานี่ ใส่แต่ซุมใหญ่นี้ ใส่แต่ซุมใหญ่
สวัสดีพี่น้อง โอ้ย ฝนตกอะ ฝนตกกัน ไปใส่ซุมน้อยนำ สิบ่ตี 1 พู้นบ่ มันนอนคาตะกร้าเลยแหละ
มันจั่งเย็น เออ สิยากหยังเนาะ ตั้งสามคน ใส่ไฟกันดิ เถียงป้า เอามา ซื้อหมูกระทะมากิน สิยากอะไร ไฮ่เดียวพี่น้อง ไฮ่หนึ่งกำลังสิเต็มเนาะ กำลังสิเต็มพี่น้อง นี่กล้านะ มันตายเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ คองแล้วคองอีก ฝนก็คองแล้วคองอีก คองแนวใดก็บ่มา
คองฝนคองแล้วคองอีก บ่ได้คองแดด
แดดนะบ่ต้องคอง หลายโพด ห้าตาพี่น้องนี่ หนึ่ง สอง แล้วก็พุ้นอีกสาม เป็นห้า ซุมหน้ากล้ายังน้อย คือว่าดินก็ยังบ่ได้แห้งปานใด
บ่ได้อยู่
คือบ่ใส่โลดซะ
ใส่ตี 2 คือว่า
ตี 2 ก็ใส่ได้บ่ได้ เพราะว่าม้างไปมื้ออื่น เพราะเอามาจูบอีกอยู่ หยัง โอ้ย มันบ่ฮ้อนดอก มันกลางค่ำมามันก็เย็นเลยเนาะ
3 โมง
4 โมงแม่นบ่
3 โมง 40 ตรงเลย ไปติดจัก
3 โมง 40 นาที เออ
เอ้า มดแดงมาแต่ไสบ่
โอ้ย มันถืกน้ำมันก็หนีนะ
นี่ก็สาดคน
อ้าว มองสิได้เปรียบมันเนาะ
กูเซ่นั่นน่ะแหละ
ถืกน้ำแล้วกะกล้ากะเขียวโลด รอให้ฝนตกอยู่ ฝนกะบ่ตก คันบ่จูบใส่ คันบ่จูบใส่อีก 2-3 มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขีดไฟแช็กใส่กะลุกหม่องนี้ ตายคักตายแน่แล้วซ้ำว่า ไฮ่ใดกะคือกัน กำลังเริ่มสิตายนี่ ไฮ่นี้กะใบกำลังเริ่มเหี่ยว มันบ่มีน้ำกินเนาะ มีแต่แดดกะแดด แล้งกะแล้ง ปีนี้ โอ้ย คิดว่าสิบ่ได้จูบน้ำใส่แล้วได๋พี่น้องเอ้ย สุดท้ายกะหนีบ่รอด ได้จูบใส่คือเก่า หม่องอื่นแล้วเขาเจ้าดำนา บ้านเฮาบัดจูบน้ำใส่กล้า มันลก มันตัดหางกล้าให้เลย
เห็นอยู่
เนี่ย
เห็นอยู่
เฮ้ย มันตัดหางกล้าให้อยู่ ยังบ่ทันได้ดำซ้ำ หมามาตัดหางกล้าให้เลย โอ้ ลงไปตรวจงานอีก หมอก็ยังงง น้ำมาได้ไงบ่ ฝนบ่ตกก็มีน้ำ พุ้นน่ะ เฮงก็ไป โอ้ย หม่องมันตายเฮงก็ไปเหยียบตื่มลงไปอีก ขึ้นมา โอ้ย บาดนี้อันเฮาจูบน้ำใส่มันก็สิซัดแล้วกล้านี่เนาะ ซัดแล้วก็ได้ดำได้บาดนี้ก็ บ่มีน้ำดำ พู้น อีกุชี่เฮงเต็กลงไปนอนมุ่นยองกล้าคักขนาด
มันนอนตาได้หือ
เด้น่ะ มุ่นมานะกล้านี่พี่น้องเอ้ย ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี